พี่น้อง มาเบิ่ง ยายแมวสิล้างมะนาว ล้างบักนาวจ้ะ ล้างมะนาว ล้างมะนาว เอาไป บู หลายบ่ หลายบ่พี่น้อง หลายบ่ มะนาวข่อยแหม โอ้ เปียกน้ำจ้อย เปียกมะนาว มะนาวเยอะ มะนาวเยอะแยะ มะนาวเยอะแยะ ล้างแล้วแล้วยายแมวก็จะเอาไปซอยบุญเพิ่นเนาะ เอาไปซอยบุญเพิ่น มันหลายเด้พี่น้อง มะนาวหล่นหลายหลาย ผู้ใดอยากได้ก็มาเอานำยายแมวเด้อค่ะเด้อ มะนาวยายแมวหลาย ล้างหลายรอบแล้วล่ะ นี่ <laughs> มะนาวเยอะๆ กับมะนาวเยอะๆ เนี่ยนะพี่น้อง มาล้างมะนาวใส่ถุงเนาะพี่น้องคะ ไปตัดหญ้า ตัดหญ้าเต็มรถแล้ว ไว้ถ้าไปให้งัว แต่ยังบ่ทันฮอดคอกงัวอยู่ค่ะ สายแล้ว ยังไม่ถึงคอกวัวเลย สายแล้ว แต่ว่าจะเอาไปจักโมงก็ยังบ่ทันรู้เลย แต่ว่าเราไปเอาฟางให้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาฟางให้กินแล้ว พ่อบ้านไปตัดหญ้าให้วัว เสร็จ มื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์ อ้อ มื้อนี้วันเสาร์ ลูกชายมาตัด ไปตัดซอยบ่ได้อะ ลืมข่าว ลูกชายไปตัดซอย ตัดหญ้ามาไว้แล้วแล้ว ก็จะเอาไปให้น้องวัวอยู่นา แต่น้องวัวอยู่นาน่ะ ตอนนี้กำลังกินหญ้า กินฟางอยู่ กินฟางอัดไว้ค่ะ กินฟางไปรำ เอาไปผสมข้าวให้เขา ให้วัว ไม่ใช่ให้เขานะคะ ให้วัวจ้า นั่นแหละ อันนี้ยายแมวก็เอามะนาวมาล้างน้ำแล้ว มะนาวยายแมวก็จะเอาใส่ถุงพลาสติก ถุงพลาสติก เสร็จ เฮาก็จะเอาไปซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปซอยบุญเพิ่น เอาไปเอาบุญ พามะนาวไปเอาบุญค่ะ วันนี้จะพามะนาวไปเอาบุญนะคะ ใครจะเป็นคนไปเอาบุญกับยายแมวก็มาเด้อจ้า ยายแมวสิพามะนาวไปเอาบุญ <laughs> ปลูกไว้ก็จังซี่ล่ะพี่น้อง ปลูกไว้หลายๆ ปลูกไว้หลายๆ เยอะๆ แล้วเฮาก็มาแบ่งปัน แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ แบ่งปันกันพี่น้อง ฉันพี่น้อง แบ่งปันกันได้จ้า แบ่งปันกันได้ มะนาวเยอะๆ แบ่งปันกันได้ เอาไปแจกกันกิน เอาไปให้คนก็ได้ เอาไปซอยบุญก็ได้ ไปให้ผู้ใดก็บ่เป็นหยัง ของฟรีเนาะพี่น้องเนาะ ของฟรีเพิ่นบ่รังเกียจเฮาดอก ของฟรีน่ะ เพิ่นเอานำเฮาได้หมดนั่นล่ะ ว่าแต่เฮาเอาไปให้เพิ่นเนาะ ยายแมวก็จะเอาไปให้เพิ่นนั่นล่ะนี่ เอาไปเอาบุญนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ในบ้านยายแมวนี่มีบุญนะ มีบุญเนาะ บุญขาวดำ บุญขาวดำกะทันหัน แบบไม่ได้ตั้งหลัก ก็เลยเก็บมะนาวไปซอยเพิ่น เก็บมะนาวไปให้เพิ่น ใส่แค่ต้นเดียว ใส่ถุงจะไม่หมดแล้วเนี่ย เก็บมะนาวต้นเดียวใส่ถุงสิบ่หมดแล้ว พี่น้องมีใช้บ่จ้า มีมะนาวใช้ไหม ถ้าใครไม่มีใช้ก็มาเอากับยายแมวค่ะ นี่ค่ะ มะนาวลูกใหญ่ๆ ใบโตๆ เปรี้ยวจี๊ด ส้มจ๊าด เอาไปใช้งาน เอาไปใช้งานได้ทุกอย่าง ใส่ต้มยำ ทำแกง ใส่ยำ แหนม ยำหมู ยำหยัง ใส่ลาบ ใส่ก้อย ใส่ โอ้ย ใส่ได้ทุกอย่างค่ะ พี่น้องคะ ใช้ได้ทุกอย่างที่เราต้องการใช้เนาะ พี่น้อง มะนาวเราเนี่ย มะนาวพวงมะนาว ตัวน้องเป็นสาว โอ้ แม่เกี่ยวสาลิกา เพิ่นว่านะ ออกเงินละเต็งตึงกันนะ โอ้ย มันหล่นถุงค่ะ <laughs> หล่นถุงพองพังโพโพลงพี่น้องค่ะ หล่นถุง หล่นถุง ถุงใบ ก็ได้ใบใหญ่อยู่เด้ โอ้ แม่เกี่ยวสาลิกา เอิบอึมละเต็งตึงกันดา พูดนะพี่น้อง ได้หลายบ่ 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 ได้หลายอยู่ค่ะ ได้หลายอยู่ ส่ำนี่กะดีแล้วจ้ะ ดีกว่าบ่มีหยังไปต้อนเคี้ยวเด้อค่ะเด้อ หมากก็มีจ้ะ หมากก็มี ยายแมว โอ้ย ยังจับจ้ะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวครีเอเตอร์ ไปหาเอาบุญ คนต้องซอยเหลือซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ซอยเหลือซึ่งกันและกัน มีหยังเฮาก็แบ่งปันกัน มีหยังเฮาก็ไปแบ่งปันเพิ่น เพิ่นก็มาแบ่งปันเฮา เอาไว้กะเหลืองเต็มอยู่ บ่เสียดายดอกยายแมวน่ะ เสียดายเฮ็ดหยัง ของพอแจกแบ่งปัน เฮาก็แบ่งปันกันไป แบ่งปันกันไป พี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆ ก็ตกไปทั่วพุ้นน่ะ ลูกใหญ่ๆ ใบโตๆ ลูกใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง มะนาวลูกใหญ่นะ นั่น นั่นไปอีกแล้ว <laughs> มะนาวลูกใหญ่ๆ ใบโตๆ อันนี้ก็หมากหมากค่ะ หมากหมาก หมากหมากก็ลูกใหญ่ๆ คือกันล่ะนี่ หมากหมากก็อันหน้างามงามพี่น้อง หมากนั่นแหม คันแม่นเคี้ยวเป็นก็สิเคี้ยวหมากพูดกันซะดอก กินหมากพูดกันซะดอก คันกินเป็นเคี้ยวเป็นก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ กินหมากพูดกันเขาว่าน่ะ กินหมากพูดกันเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าซั่นว่า ยายแมวก็กินหมากพูดกันบ่เป็นก็เลยเก็บไปให้หมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ สองถุง ถุงใหญ่ๆ ก็มี ถุงเล็กๆ ก็มี มันใส่บ่หมดจ้ะ ใส่ไม่หมดเนาะ ใส่ไม่หมดเราก็มาใส่ถุงเล็กก็ได้ ไม่เป็นไร นี่ไง ใส่ถุงเล็กๆ ก็ได้ ไม่เป็นไร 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 ใส่ถุงเล็กไปให้เพิ่นก็ได้ เพิ่นบ่ว่าดอก ใส่ไปให้เพิ่น เพิ่นดีใจหมด ว่าแต่มีของไปให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะ คนเฮาถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ยายแมวก็เก็บคลิปฝากพี่ฝากน้อง ให้พี่ให้น้องซอยเบิ่ง ซอยกดไลค์กดแชร์ ซอยคอมเมนต์ให้ยายแมว ว่ายายแมวถ่ายมือครีเอเตอร์จั่งใด กะมือครีเอเตอร์จั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นผู้จั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดมาจนว่าจักปีกะจั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดอยากได้นำเพิ่น เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้นำเพิ่นพุ้นล่ะเนาะ เพิ่นให้ยามใดก็ได้ยามนั้น แต่เพิ่นให้แล้ว แต่บ่ทันได้พอ บ่ทันพอ พอมื้อใดก็จะเบิกออกมาให้พี่น้องเบิ่งเลยล่ะ พี่น้องคนใดที่ว่ายายแมวเป็นบ้า ยายแมวก็สิเบิกออกมาให้เบิ่งนำ ว่ายายแมวเป็นบ้า <laughs> เป็นบ้า ไม่ใช่บ้า เขาเรียกคนฉลาด คนฉลาดหาเงิน เขาว่าจั่งซี้ คนบ้าเขาไม่มาทำกันแบบนี้หรอก ไม่เต้นลิงเต้นค่างเต้นกระฮอกกระแตจั่งซี้ดอก คนบ้านะ คนนี้คนฉลาด หน้าหมากก็งามงาม งามคือจั่งหน้าคนล่ะเลย พวงมะนาว ตัวน้องเป็นสาวโอแม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ยายแมวแหน่ ยายแมวเก็บคลิปไว้แค่นี้ก่อน มื้อ